สวัสดีค่ะทุกคน L Sulita นะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะพาน้องไปเที่ยวพัทยา ปัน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  ปันรู้สึกไงคะ
ปันปันดีใจมากค่ะ และเช้าโดนหลอกด้วย ไปเช็คสุขภาพกับคุณหมอ คิดว่าจะไปแล้ว เมื่อกี้เกือบไม่ไปแล้ว กลัวไปหาหมออีก
แต่ว่าตอนไปหาหมอปันปันเป็นไง
ปันปันชอบสาวๆค่ะ สาวๆลุมปันปันปันโอเค
อันนี้เป็นครั้งที่สองที่ปันปันไปนะคะ แต่ว่าเป็นครั้งแรกของแอล แล้วก็เป็นครั้งแรกของอีด้วยเนอะ
อืม
ที่แบบที่ไปแบบ
ที่ไปแบบ
ไปแบบไปกันเองแบบว่า
ไปกันเองไม่มี
ใช่ปกติจะมีทุกคนไปแบบไปยกบ้านเลยอะแล้วก็จะแบบมีคนช่วยดูคราวนี้เราแบบเหมือน
อืม
adventure นิดนึงนะคะ รอบนี้ก็จะมีแค่น้องแอลนะคะ มีปัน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 น้อยง่วงแล้วนะคะ แล้วก็มีอีอีนะคะอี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  say hi อีกรอบนึงอีว่า
ดูซิว่าวันนี้จะเป็นยังไงจะงองแงไหม
ไม่น่างงนะ
เออ
แล้วก็อีกคนนึงของเราคือทีมงานปั๊บปั๊บนะคะ <laughs> ทีมงานไม่ออกเสือ
บอก
โอเค
ปันปันดีขึ้นเยอะเลย
เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ตอนไปถึงเราจะเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้น้อยน้องพักผ่อนละปันขอนอนเก็บเรี่ยวเก็บแรงก่อนนะคะทุกคน ดูหน้าปันปันน้อยสิ ตอนนี้ถึงแล้วค่ะ แต่ว่าเรารอเช็คอินอยู่ น้องตื่นเต้นมากเลย ปันปันตื่นเต้นไหมครับ ปันมองใหญ่เลยลูกจำได้ไหมคะ
จำได้ครับ อยากลงไปเดินแล้วค่ะ
ปันปันเดี๋ยวก่อนให้อีลงก่อนให้อีลงก่อนให้อีลงก่อนครับ
โอ้
ผมจะลงไหนรู้เหรอห้องไหนลูก ไปนู่นปันปันไปนี่ครับ
ผมจะลงมา
ตราน อ่ะ วิคุ้นจังเลย วิคุ้นจังเลย
อุ๊ย ห้องนี้มันคุ้นๆนะครับเนี่ย GL เฮ้ย มันเหมือนได้กลิ่นขนมตรงนี้ด้วยอ่ะ แล้วก็เตียงนี้มันต้องเป็นเตียงของปันปันแน่นอน ใช่แน่ๆใช่แน่ๆเลย เฮ้ย ใช่เปล่านะ เฮ้ย ใช่
ปันปันครับ เปิดประตูให้จีหน่อย เปิดประตูให้จีจีหน่อย ปันปัน ไปนี่ไปเลยค่ะนี่
จะได้รู้ว่า
เข้ามานี่เอามันเริ่มลุกได้
จะเอาของถาม
ไปตรงนี้ไปนี่ไปเดี๋ยวมันเดินตามนี้ไปนี่ไปนี่ ไปไปนี่ ไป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 เดินเข้ามาทางนี้ไปไปเดินเข้ามาทางนี้เร็ว ไปไปเดินเข้ามาทางนี้ เออใช่แล้วไปก็ออกรูนี้ เออมันขึ้นนี่ขึ้นนี่ขึ้นเร็วขึ้นเร็วไป
A few minutes later.
ใช่ GL แบบนั้นแหละ Dinner time แล้วครับปันปันพา GL มากินข้าว โอ้ยปันปันชอบทะเลตรงนี้บรรยากาศดีมากค่ะ อุ๊ยมีเพื่อนมาเล่นกับปันปันด้วย น้องเขาไม่กลัวปันปันอ่ะ เอ๊ะสวัสดีครับ
วันที่สองพามาเล่นน้ำแล้วค่ะ อุปกรณ์ที่เอาคือเต็มมาก
รีบวิ่งมากปัน
ทะเล ทะเล เฮ้ยน้ำเยอะมากเลย ปันอยากไปแตะขอบฟ้า อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยทำไมมันอุ้ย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  ไอ้จีแอลครับเราเดินเล่นกันก่อนปันตกใจขึ้นอ่ะ เฮ้ยลงแล้วจีแอลเขาเอาอันนี้มากั้นทำไมมันเกะกะอะปันอยากไปลึกๆไม่ได้เหรอ ที่ตรงนี้ปันก็ว่าปันเริ่มเหนื่อยแล้วนะ มันปันยืนไม่ถึงแล้วอะ GL น้ำมันก็เค็มๆไงไม่รู้แต่มันก็อร่อยอร่อยดีนะแผลบแผลบ เฮ้ย GL ยังสนุกอยู่เลยอะ อยากเล่นต่ออะ ไม่ได้เหรอ
10 minutes later.
โอ้ว้าว นี่คือการ grooming ครั้งแรก ชอบร้านนี้จังเลย มีกระจกให้เราส่องความหล่อด้วย ทุกคนปันหล่อไหม อ่ะสักพักหนึ่งขอเช็คความหล่อหน่อยยังหล่ออยู่ <laughs> ปันหล่อไหมทุกคน คอมเมนต์มาข้างล่างด้วยนะคะ
น้องหลับเปล่าวะยังหลับอยู่อ่ะ โอ้ย ออนอีหนึ่ง ออนอีหนึ่ง เมื่อกี้บ่นไปรอบค่ะ ตอนไปอะไรนะ ซื้อของฝาก ไม่ได้ลงขึ้นมางอนอีตอนนี้เป็นไง ตอนนี้เป็นไง อีตอนนี้เป็นไงหายงอนนะ <laughs> น้องเพลียมากเล่นน้ำไม่ยอมขึ้นนะคะเมื่อวานนี้อันนี้เดี๋ยวพาน้องกลับบ้านแล้วเอาเป็นว่าใครที่แบบว่าอยากพาน้องหมานะคะไปเที่ยวทะเลก็แนะนำแล้วกันเนาะจริงๆพัทยาถ้าเกิดว่าเราอยู่กรุงเทพพัทยาคือไม่ไกลมากแล้วเอาว่าพักที่ Long Beach Hotel and Spa นะคะ อัน
Long Beach
Long Beach
Long Beach Garden Villa
เอออยาก เลาะออกมีคำว่าวิลล่าด้วยเหรอ
อันนี้ เป็นวิลล่า
Long Beach Garden Villa Hotel เฮ้ย มันเขียนว่า Long Beach
Long Beach
Garden Hotel and Spa
ฝั่งนู้นไงแต่ฝั่งนี้เป็นวิลล่า
นั่นแหละ เอาเป็นว่าเดี๋ยวถ้าทุกคนลอง search ดูในแบบว่าGoogle หรือว่าอะไรเงี้ยนะคะก็มันก็จะขึ้นมาเพราะว่าจริงๆ โรงแรมเนี้ยเขามีแบบที่มันเป็นแบบโรงแรมแบบหลาย ๆ ชั้นกับที่มันเป็นเหมือนแบบรีสอร์ทนะคะ ยังไงก็แบบว่าลองเข้าไปสอบถามดู เขาก็จะมีโปรโมชั่น ถ้าเกิดว่าเรามีแบบสัตว์เลี้ยงนะคะ น้องหมาน้องแมวก็สามารถไปพักได้แล้วเขาก็จะมีโปรโมชั่นแบบว่าออกมาตามช่วงแบบ ช่วงของเขาอะเอาว่ามันโอเคอยู่นะ แล้วก็ที่พักโอเคเลยเขารักษาความสะอาดดีอะค่ะ แล้วก็แบบว่าพื้นที่กว้างขวางดี แล้วก็มีเตียงให้น้องด้วยนะคะตาแอลก็จะเลยแอลไม่ถนัดเลยอะเดี๋ยวนะ คือแอลอะแอลถ่ายพอแอลถ่ายเองแอลจะไม่ค่อยได้มองกล้องนึงไหมแอลก็จะแบบเหมือนคุยกับทุกคนแอลก็จะมองหน้าตัวเองแล้วแบบพอแอลมองหน้าตัวเองปุ๊บแอลก็จะเหมือนแอลมองอะไรไม่รู้ก็เป็นว่าเหมือนแอลมองอะไรไม่รู้ก็แล้วกันนะคะ แต่ว่าแอลมองทุกคนนั่นแหละเอาเป็นว่าเดี๋ยวแอลจบคลิปนี้นะคะ ด้วยน้องกำลังกลับบ้านแล้วก็ตอนนี้ใกล้ถึงบ้านแล้วรับปุ๋ยปุ๋ยครับ สนุกมากครับและเพลียมากเลยค่ะบ๊ายบาย